ผ่านพ้นไปแล้วล่ะค่ะสำหรับการประกวดสาวประเภท 2 Miss Mimosa Queen Thailand 2020 Miss Mimosa Queen Thailand 2020 มิติใหม่ของการประกวดสาวงามประเภท 2 ที่ไม่เหมือนใคร ภายใต้สโลแกนที่ว่างดงามอย่างมีคุณค่า Mimosa Queen Thailand กับคอนเซปต์ศรัทธา เพื่อสาวประเภท 2 ที่มีความศรัทธาตัวเอง และความศรัทธาต่อบุคคลอื่น ๆ และมีความสวยงามบุคลิกภาพดีสำหรับผู้ชนะ MMQ 6 ต๊อกแต๊ก กัญญาภัทร วีระวง์กุล คว้ามง Miss Mimosa Queen Thailand 2020 คว้ามงกุฎเพชรมณีนาคราช เรียกได้ว่าชนะใจคนทั้งฮอลล์ในโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์และผู้ชมทางบ้านที่รับชมทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
ค่ะงานในวันนี้นะคะเป็นภายใต้ธีมที่ชื่อว่าศรัทธานาคีนะคะ พลังของมนุษย์เนี่ย มันมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเองแต่ว่า ถ้าหากว่าพลังนั้นเนี่ยขาดความศรัทธาที่มีอยู่ใน หัวใจความศรัทธาของเราไม่สามารถที่จะเดินไปสู่การประสบความสำเร็จได้พลังแห่งศรัทธาคือตัวเราเองเราต้องหัดที่จะมีความศรัทธาในตัวเราเอง ตัวเราเองเราต้อง ค้นคว้าแล้วก็หาสิ่งที่สำคัญที่สุดกับตัวเราว่าเราเนี่ยศรัทธาอะไรอย่างตัวคุณนิกกี้เนี่ยนะคะศรัทธาในตัวเองอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นคนที่รักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองเพราะฉะนั้น การที่เราได้เกิดมาเป็น transgender หรือการเกิดมาบนความแตกต่างของความแตกต่างนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะค้นหาตัวเราเองได้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะไปยืนอยู่ตรงจุดใด แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราหัดที่จะเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเองแล้วมีความศรัทธาอยู่ในตัวเองวันนั้นเราจะยืนอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามแล้วภายใต้ธีมแห่งศรัทธาภายใต้เรียกว่าปีนี้ปีที่7นะคะพลังศรัทธานาคีก็ปีนี้เราเดินทางไปที่3จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงจังหวัดที่อยู่ภายใต้ความศรัทธาของมหาชนนะคะแล้วก็เราเดินทางไปเมืองที่บอกว่าครบทั้ง3อย่างก็คือ3ธรรมไม่ว่าจะเป็นธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมก็ทุกคนก็กลับมาอย่างอิ่มเอมเปรมใจนะคะกับ เมืองแห่งศรัทธา3ธรรมตรงนี้ส่วนวันนี้ก็จะเป็นรอบ final แล้วนะคะเราก็จะค้นหาดาวดวงใหม่นะครับในซีซั่น7ปีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าใครเป็นดาวแห่งความดีใครจะเป็นดาวแห่งแรงบันดาลใจในการเดินต่อสู้ต่อกับชีวิตนี้นะคะภายใต้สาวงามประเภท2จิตสาธารณะ Miss Mimosa Queen Thailand 2020 ค่ะ ปีนี้ท่วมท้นมากก็กราบขอบพระคุณนะคะทุกสื่อมวลชนและทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็ให้เกียรติเวทีที่เราตั้งใจนะต่อสู้บากบั่นฟันฝ่ามานะกับการเป็นนางงามสาวประเภท 2 จิตสาธารณะที่ถ้าคุณไป search แล้วเนี่ย top 5 ต้องเป็นของเวที Miss Mimosa Queen เราไม่ใช่แค่สวยเป็นวันๆแต่ว่าความสวยที่มีสาระถือว่าเป็นความสวยที่มันมีคุณค่า และบ่งบอกความเป็นตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าเราสามารถที่จะมีความภาคภูมิใจในการใช้ชีวิตมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามค่ะ ตอนนี้ เลือกไม่ถูกนะคะ คิดว่าท่านคณะกรรมการก็คงจะหนักใจ เพราะว่านางงามปีนี้เนี่ยสวยและโปรไฟล์ดีนะคะปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกมีหมดเลยนะคะ สวยเก่งและดีมีครบนะคะจบที่ Miss Mimosa Queen Thailand ค่ะ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยคือเราหมุนไปทั่วประเทศนะคะ ปีที่แล้วเราไปภาคใต้ ปีนี้เราไปภาคอีสานกับ 3 จังหวัดดินแดน 3 ธรรม ส่วนปีหน้าเนี่ยนะคะธีมใหม่คลอดออกมาแล้วนะคะ ภายใต้เรียกว่าเราจะพานางงามเราเนี่ยไปนั่งบัลลังก์ตั่งทอง แล้วก็ภายใต้ธีมที่ชื่อว่ากตัญญูตาค่ะค่ะงานวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะทั้งประชาชนที่ติดตาม Miss Mimosa Queen แล้วก็นักข่าวสื่อมวลชนทั้งหลายนะคะ ก็ เรามีความภาคภูมิใจกับงาน ทุกๆชิ้นงานที่เราได้ทำในทุกๆปี แต่วันนี้ปีนี้ก็ต้องบอกว่าธีมพลังศรัทธานาคีเนี่ยมีพลังยิ่งใหญ่เหลือเกิน เพราะว่าได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วน แล้วก็เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็เราจะเป็นแบบอย่างที่ดี เราจะเป็นต้นแบบแม่แบบของสาวประเภท 2 ที่ดีในสังคม เป็นสีสัน ใหม่ เป็นมิติใหม่ของสังคมที่จะมีสาวประเภท 2 ที่มีความสง่างามนะคะ ที่ไม่ใช่สวยไปวันๆแต่เป็นสวยแบบมีสาระค่ะ
สำหรับตัวต๊อกแต๊กนะคะวันนี้รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะตั้งแต่ที่ยังซ้อมอยู่ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันเกิดของต๊อกแต๊กนะคะก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไป Happy Birthday ค่ะวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่ทรงคุณค่านะคะแล้วก็เป็นของขวัญที่พิเศษมากๆค่ะสำหรับต๊อกแต๊กค่ะ
สำหรับตัว TC นะคะก็รู้สึกว่าความพยายามที่ไม่ย่อท้อนะคะ จะสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้เหมือน TC ที่ทำได้ทุกวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับตัวเปียโนนะคะเปียโนมีความพร้อมมากๆค่ะที่จะเริ่มที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้สาวข้ามเพศที่ไม่มั่นใจในความสวยของตัวเองหรือว่าไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองให้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเพราะวันนี้ถ้าเปียโนทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็ดีใจและภูมิใจนะคะที่ทำได้ถึงจุดนี้ค่ะ ก็มาด้วยแรงศรัทธาเต็มเปี่ยมค่ะ ก็ขอบคุณแม่นิกกี้นะคะ และคณะกรรมการทุกๆท่านด้วยค่ะ ยังไงก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเนาะเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อประเทศชาติของเราค่ะ
สำหรับน้ำเพชรนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆในค่ำคืนนี้ ก็เราทั้ง 5 คนเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็น inspiration ให้กับน้องๆ transgender อีกใครหลาย ๆ คน ให้มีแรงบันดาลใจที่จะทำความดีต่อไปค่ะ
สำหรับตัวต๊อกแต๊กแล้วนะคะ ต๊อกแต๊กเนี่ยเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะต่อความฝันแล้วก็พยายามทำมันให้สำเร็จค่ะสำหรับใครที่เคยท้อแท้หรือว่า ประสบปัญหากับไม่มีกำลังใจนะคะก็อยากจะให้ ใช้ความศรัทธาแล้วก็พลังศรัทธาแล้วก็ปลุกมันขึ้นมาแล้วก็ทำมันให้สำเร็จค่ะ